ที่บอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีอะไรเนี่ยมันมีของที่มันขายดีอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าเราต้อง
มันมีของขายดี
คาดการณ์ให้ดีเราต้องมองไปที่อนาคต ถ้าคุณเห็นตลาดคุณจะเห็นขุมทรัพย์
ทีนี้ในมุมมองพอเราเริ่มมีร้านค้าแล้วทำยังไงให้ขายดี อย่างเช่น <coughs> ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ถูกไหมฮะเดือนหน้าเราก็เป็นแคมเปญ33ถูกไหมฮะแคมเปญ33ผมว่ามันก็จะเริ่มเป็นช่วงการแข่งขันการขายของออนไลน์ที่โตมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆการโปรโมทการ PR ของ Shopee เองเนี่ยก็จะเริ่มมากขึ้นเราคิดว่าเราอยากจะขายของเพิ่มขึ้นคุณกันเองเนี่ยคุณว่ามีฟีเจอร์ตรงไหนหรือมีอะไรที่เป็นจุดสำคัญไหมฮะ
เดี๋ยวผมขอ
ครับผม
พูดเรื่อง หน้าร้อนให้ฟังนิดนึงครับพอดีผมความจริงผมเตรียมมาตอนแรกจะบอกช่วงหลังๆเนี่ยแต่ไม่เป็นไรผมกักไว้เยอะ
เพราะว่าจริงๆจะบอกว่าหน้าร้อนมันจะเป็นช่วงที่เรากำลังจะเข้าสู่หน้าร้อนตอนนี้อยู่เนาะเพราะอากาศมันแปรปรวนนิดนึงแต่ว่า
<laughs> ต้องอยู่ให้จบนะครับ
เรากำลังเข้าสู่หน้าร้อนเมษา
ใช่ใช่ใช่ก็เขาเวลาเราคิดว่าเราจะไม่รู้จะขายอะไรครับอย่างแรกเลยเราต้องดูว่าในหน้าร้อนน่ะพฤติกรรมของเราครับเป็นยังไงเช่น
ครับผม
หน้าร้อนเนี่ยเราจะรู้สึกยังไงเราอยากซื้ออะไรหรือว่าหน้าร้อนเนี่ยเราไปเที่ยวไหนคือผมลองดูสถิติของปีที่แล้วมาให้อะครับหน้าร้อนที่มันร้อนๆเนี่ยใครๆก็อยากได้พัดลมและแอร์
อาถูกต้องแหละ
จริงไหมจริงไหม
แต่บางคนเขามีอยู่แล้วเนี่ยพอมันเปิดแล้วมันก็รู้สึกว่ามันไม่ถูกใจก็อยากจะซื้อใหม่
ใช่ หาเรื่องแหละ
หาเรื่องแหละเอาจริงๆมีพัดลมอยู่แล้วอยากซื้อแอร์แอร์ที่ใช้อยู่แล้วมันไม่รู้สึกมันไม่เย็นไปล้างมาแล้วก็ยังรู้สึกไม่เย็นอ่ะหรือซื้อใหม่ อะไรแบบนี้เป็นต้น
เมื่อเช้ายังคุยกับภรรยาอยู่เลยว่า
ครับผม
พัดลมเรามันเริ่มเสียงดังแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวต้องไปถอยแล้ว
จริงๆอ่ะใจแค่เอาพัดลมไปล้างใบพัดก็สามารถใช้ได้เหมือนเดิมนะแต่รู้สึกบางทีซื้อใหม่กว่าที่มันเป็นเครื่องที่แบบไอความเย็นเลยมันก็จะตอบโจทย์ได้ เขาดูแถวบ้านใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวพอ
<laughs> เกิดคุณภรรยาอยู่แถวบ้านใช่ไหมอ่ะไม่รู้อ่ะ
แต่ว่าพอยก็คือว่าคือผมไปดูสถิติของปีที่แล้วครับ
ครับผม ครับผม
พัดลมเนี่ยช่วงหน้าร้อนเนี่ยขายได้มากกว่าช่วงปกติถึงประมาณ 50% นะ
ครับ ครับผม
พอมีคนซื้อมากขึ้นแสดงว่า พอมีคน search มากขึ้นหมายความว่าถ้าเราเตรียมสินค้าทันและเราสินค้าเราน่าสนใจคอนเทนต์เราโอเค
ครับ
มันก็ยอดก็จะมาถึงเราง่ายขึ้น พัดลมว่า 50% แล้ว แอร์2เท่า
เครื่องปรับอากาศโอ้แสดงว่ามันโตเท่าตัวเลย
ใช่มันคืออย่างนี้แล้วมันปึ้งอย่างนี้เลยแล้วมันก็ลง
มันเป็นเรื่องของเทรนด์หรือเป็นเรื่องของสิ่งที่เรากำลังประมาณการสำหรับอนาคตที่จะเกิดขึ้นในไม่นานนี้
ใช่ ใช่ครับแต่ว่า pattern พวกนี้มัน
อ๋อ
ดูย้อนหลังได้หลายๆปีแต่เนี่ยตัวเลขสถิติเนี่ยผมเอามาของปีที่แล้วมาเล่าให้ฟังเพื่อให้รู้ว่าจริงๆอ่ะถ้าคุณเห็นตลาด
ครับผม อืม ครับผม
คุณจะเห็นขุมทรัพย์ครับ ถ้าคุณเห็นตลาดคุณจะเห็นขุมทรัพย์
นะครับ
ครับ
keyword ดีมากเลยคุณกันเพราะว่าอย่างผมเองขออนุญาตแชร์นิดนึงผมก็เป็น
ใช่
เทรนเนอร์หรือผมเคยทำงานอยู่บริษัทหนึ่งที่ขายเครื่องปรับอากาศเหมือนกันยี่ห้อ S <laughs> จริงๆแล้วซีซั่นใหม่ของตัวเครื่องปรับอากาศก็จะมาช่วงประมาณเนี้ยก่อนหน้าร้อนนิดนึงเพื่อให้คนเตรียมเข้าสู่ช่วงซัมเมอร์ถูกไหมฮะแล้วพอช่วงซัมเมอร์ปุ๊บก็จะเริ่มทำการโปรโมทหนักๆเพื่อให้คนจูงใจให้คนมาซื้ออันนั้นคือเหมือนกับธุรกิจหรือว่าแบรนด์เองหรือว่าคนที่ผลิตสินค้าเองเขาก็เริ่มมีการมองเห็นตลาด
ใช่ครับ อืม
มีการ forecast พฤติกรรมของคนหรือเทรนด์ของคนในการบริโภคตัวเราเองที่เราเป็นคนบริโภคอ่ะเราไม่ได้สังเกตตัวเราเองเลยว่าเราใช้อะไรเราต้องการอะไรในช่วงเวลาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตดังนั้นเราสังเกตตัวเองก็ได้ฮะไม่ได้พูดถึงปรับอากาศหรือแอร์ก็ได้นะเราพูดถึงสิ่งที่มันอาจจะแบบใช้ชีวิตปกติอย่างเช่นอาจจะเป็นแป้งเย็นหรือจะเป็นเสื้อผ้าหน้าร้อนใช่ไหมฮะหรือการเที่ยวก็ได้เหมือนกัน
อืม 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 อืมอืมอืม
อันนี้คือสิ่งที่บางคนอาจจะไม่ได้มีความเข้าใจ
อ่ะ ผมให้คุณโตโต้ลองทายว่าเสื้อลายดอกอ่ะช่วงหน้าร้อนขายดีเป็นกี่เท่าของเดือนอื่นๆ
ครับผมคุณกัน โอ้ เอาจริงๆนะผมว่าน่าจะต้องโตมากกว่าเท่าตัวเพราะอะไรรู้ไหมผมเพิ่งใส่เสื้อฮาวายมาเมื่อวีคที่แล้วแล้วมีแต่คนทักตลอดตั้งแต่เข้าออฟฟิศมาว่าเหมือนพี่โต้แต่งตัวไปทะเลเลยครับอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเอ้าแล้วหน้าร้อนคุณก็ใส่แบบนี้ไม่ใช่เหรอ
ปีที่แล้วนะครับเสื้อลายดอก
เออ
ของเดือนที่มันเป็นหน้าร้อนนะครับโตเป็น6เท่า
ครับผม ครับผม 6 เท่า
ใช่ที่บอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีอะไรเนี่ยมันมีของที่มันขายดีอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าเราต้อง
มันมีของขายดี
คาดการณ์ให้ดีเราต้องมองไปที่อนาคตครับ
ครับผม